งานเข้าแล้วบัดนี้ นิกเอ็งขับยังไงจมวะ
ไหนพี่
เอ็งขับยังไงจม
ผมไม่ได้ขับจมครับ
ตรงนี้เป็นอะไรนี่ ตอไม้เก่าดินี่เขาออก เดี๋ยวเอาคันนั้นมาดึงครับ มึงจะขับมาจมอีกเด้อ มึงจะมาลองห้องกลางเด้อ นิกเกาะโซ่เลยเองอ่ะ เองขับด้วย เอาโซ่นู้นดีกว่าวะ เอาโซ่อยู่คันนู้นแหละ โอ้ เฮ้ยดึงอย่างงี้ด้วยเว้ย มึงอย่าห่าวเลยเด้อมึงจมมาดิงานเข่าเด้อ พอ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  ฮะ
ข้างใช่ไหม
เกาะข้างฝั่งนั้นแหละ
อันไหน
นั่นแหละข้างหลังนั่นเลย ไม่เอาบนเลยก็ได้ เออ วางหางลงอีกปอน ปอนวางหางลงอีกนิดนึง เออ ใส่เกียร์เลยเด้อ โอ้ ไอ้นี่เองทำแข่งล้มเลยนั่นน่ะ โอ้
ขึ้นง่ายเกินคลิปก็จะสนุกนี่เองก็เบรกมือไว้แล้วก็ ให้มันตะกุยลงดินลึก
เอาไหม
ตลก
ๆทำไมไม่ก็ไปลงไง เท่าไหร่
นี่ขับมานี่ พอห่วย โหดเหรอวะวางผาลงสุดเลย
แล้ว
สุดแล้วบ่ ไปทางไหนครับ
ใกล้เสร็จ
เสร็จแล้วนี่เมื่อนี้ก็เสร็จละ
น้อง ที่มาถามว่า จ้างรถไถให้ ถอยไม้ให้หน่อยได้ไหม
ถอยไหม
ครับ
ไม่ยังครับ
นี่ก็จะถอย
เนี่ยนะ
แล้วตัดเป็นสั้นๆหน่อยจะให้ใส่นี่พอจะทานได้
จะ
แต่ว่าผมก็เคยก็ใส่แบบนี้ประจำเลย
มันใส่ได้ไม่เยอะครับใส่ได้
ก็ใส่ทีละท่อนถอยไปทีละท่อน
<laughs>
ได้ไหม มันไม่กี่ท่อนเอง แล้วถอยให้หน่อยก็ได้
ตัดยาวไหมครับ
ไม่ยาวเม็ดหนึ่ง
ฮะ
เม็ดหนึ่ง
เอาไปทำอะไร
ทำงาน
อ๋อทำไม้พวกนั้นเหรอครับ ผมไม่รู้ผมคิดยังไง ให้ยังไงล่ะครับผมก็ไม่ค่อย
ไม่รู้แล้วแต่เราใส่ ก็เสร็จแล้วมั้งเนี่ย
ครับนี่แหละเกือบเสร็จแล้ว
ไลฟ์สดเหรอ
ไม่ก็ถ่ายวิดีโอเล่นๆเฉย
ไว้ลง
ๆไม่ค่อยได้ลงหรอก จะตัดตอนนี้เลยเปล่าครับ
ครับเดี๋ยวจะตัดแล้ว ผมตัดเสร็จก็เดี๋ยวพี่ก็
ตัดกี่ต้น
ต้นเดียว
ต้นนั้นบ่
ครับ
ต้นใหญ่อยู่เด้อนี่ เสร็จง่ายไหม
ฮะ
มันจะเสร็จง่ายไหม
แล้วก็ตัดเสร็จเองเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เอาเราสายไปก็ใส่ไปก็ถอยขึ้นไปผมก็กลิ้งขึ้นกลิ้งลงถอย
โอ้
สามสองเที่ยวก็เสร็จแล้วมั้ง
ไม่เสร็จหรอกท่อนใหญ่อีก
สองสาม อ๋อต้นนี้
ท่อน ใหญ่อยู่ครับ แล้วไหนมันจะตัดแล้วจมโคลนอีก น่าจะยากอยู่นะ
ไม่เดี๋ยวพี่ขับเองเดี๋ยวผมยกเองไอ้กลิ้งขึ้น
เฮ้ยเอาไปลงก่อนวะ ไปไป <laughs> อันนี้ก็มาทอยมันเฉยๆครับ ทำมาพอได้ทอย
ที่บ้านมันอยู่รถอยู่ไกลนะมันเลยถอยเอามายาก
ครับ ต้นเนี้ยใหญ่เหมือนกันนั่นน่ะ ซื้อเขาเท่าไหร่ครับต้นนี้
ซื้อเขา1,000
โอ้ สบายเลย1,000
มันไม่ใช่ไม้ที่ทำงานอะไร ไม่ใช่ไม้ทำบ้านทำอะไร